สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งมีจะมาเล่นเกม Going World เช่นเคย วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Going Mo อี พี ที่ สามสิบสอง นะคะ ตั้งแต่ สามร้อยสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ นะคะ คือ อี พี ที่แล้วอ่ะฉันขอโทษค่ะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วอ่ะ พอมันได้ เจ็ดสิบ ประมาณ สอง ด่าน แล้วได้ เก้าสิบ อีกประมาณ แปด ด่าน อันนี้เป็นผลกระทบต่อฉัน ทำให้ฉันโมโหเพิ่มขึ้น ดังนั้น อี พี นี้จะไม่ทำอีกแล้ว เวลาที่ได้น้อย จะไม่ทำอีกแล้วค่ะทุกคน จริงๆตัวฉันน่าจะเป็นอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเป็นแบบนั้นอะ ก็ขอโทษนะคะ ที่ฉัน ก็ขอโทษนะคะ เพราะว่า อี พี ที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย ฉันไม่ได้พูดแบบปกติ ฉันพูดปกติแค่สองด่านเอง สามร้อยหนึ่ง กับ สามร้อย แล้วก็ สามร้อยหนึ่ง แล้วก็ สามร้อยสอง ค่ะทุกคน ประมาณสามด่าน นอกนั้นฉันพูดไม่ดีเลย พอมันได้ เก้าสิบ หลายด่าน และได้ เจ็ดสิบ ประมาณสองด่าน โอเคนั้น วันนี้เราจะมาเริ่มกันเลย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เทศกาลคริสต์มาสเหรอ คริสต์มาส อ๋อ มันจะเป็นวันคริสต์มาสแล้วดิ สามร้อยสิบ ไป อันนี้เหมือนสึนามิเลย อุ้ยเสียงดัง เสียงดัง ไป เสียงดังอ่ะ ไป อุ้ย อีกแล้วนะ ไป จริงๆฉันไม่ได้โมโหนะ แต่ฉันพูดอย่างนี้อยู่แล้ว อันนี้เมื่อไหร่แปดสิบเก้าเลยอะ อุ้ย เดี๋ยวตกอีก ไป ปึ๊บ อุ้ย เกือบตกแล้วน่ะ ไอ้นี้อะไรอ่ะ ทำไมเป็นรูเล็ตคริสต์มาสเหรอ เราเข้าไปดิ รูเล็ตอะไร รูเล็ตคริสต์มาสเหรอ อ๋อ เขารูเล็ตมันจะได้เก็บอันนี้ โอเค โอเค ไปอย่างเดียวไม่ต้องเก็บตังค์ เก็บแค่ของขวัญอย่างเดียว อุ้ยตรง อุ้ยตรงที่ฉันเดินนี่มีหุ่นหิมะตกด้วย ข้างล่างก็จะเป็นหิม ก็อันนี้เป็นต้นไม้เนาะ ต้นหิมะ ฉันว่าไม่ต้อง ฉันว่าฉันจะไม่ควรเก็บตังค์นะ ฉันจะควรเก็บแต่กล่องอันนั้นอย่างเดียว หมดแล้วใช่ไหม ไปไปโต๊ะ ไอ้ฉันว่าเข้าทุกด่านไหม มันได้มาสามอันอะ ถ้าเป็นคนละสามนี่คือดีละ ไป เมื่อกี้เกือบตกกันอะ ไป อึ๊บ ไป อือโอเค เฮ้ยอันนี้มันด่านร้อยยี่สิบห้าเลยหรือว่าเป็นด่านที่สาม น่าจะด่านร้อยยี่สิบห้านะเพราะเป็นแบบเป็นแบบกลมๆแบบ ไม่รู้ว่าด่านที่เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบ แล้วทำไมตั้งนานไม่ได้แปดร้อยห้าสิบแต่ปีที่แล้วว่า ถ้าพอดีได้แต่ปีที่แล้วที่เป็นสามร้อยหกกับสามร้อยเจ็ดอ่ะ ก็จะก็หายโมโหแต่แรกก็ดิ แล้วมันได้แปดร้อยห้าสิบได้กับตอนเนี้ย เมื่อวานอ่ะน่าจะ เมื่อวานฉันน่าจะเมื่อวานฉันโมโหไป ไป challenge ไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้นละ ไป โอ้ย โอ้ยเสียงดัง โอ้ยพี่จะมาแจ้งเตือนทำไมเนี่ยแจ้งเตือนทำไม บอกแล้วว่าอย่าแจ้งเตือน โอ้ยยุงกัดกัดโอ้ย เพราะยุงเพราะยุงคนเดียวเลยนะ ยุงกัดฉันเนี่ย อย่ายุงกัดฉันให้ฉันตกเลยนะ แล้วก็ไม่ได้สิบบาทเนี่ยเป็นอะไรมากปะ ไป ทำไมเอ้ย เฮ้ยด่านนี้ค่อยร้อยอันนี้มันด่านร้อยยี่สิบห้าเลยอะ มันด่านร้อยร้อยยี่สิบห้าเลยไป อันนี้มันจะมาเป็นแถวนะจำได้อยู่ ไปลองดูสิโอ้โหเต็มเลย ไปตก เพราะว่าจริงๆฉันจะทำให้หมดนั่นแหละจะทำให้หมดก่อน ไอเนี้ย เอ๊ะฉันว่าทำไม่ต้องทำมันไม่เห็นมันเสียเวลา ฉันว่าไปเถอะมันเสียเวลา โอ้ยมาเยอะมากเลยอะ ไป หรือไปไปไปเข้ารูเล็ตเข้ารูเล็ตเข้ารูเล็ต รูเล็ต เก็บไปเอ้ยแกเก็บกล่องของขวัญ เพราะว่าวันคริสต์มาสอะมันใกล้กับวันปีใหม่ค่ะทุกคน แต่วันปีใหม่จะได้กว่าของขวัญด้วยนะ สามร้อยห้าสิบไป กระโดดไป อึ๊บ โอ้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบ ไป เอา อีกแล้วนะ โอ้ยอีกแล้ว อือเกือบตกกันน่ะอุ้ย เอา ข้ามแม่งแล้ว ข้ามข้าม อ้าว อ้าว ลูกบอลฉันหายไปไหนอะ เอาลูกบอลฉันหายไปไหน ลูกบอลฉันหายไปไหนอะ เอาลูกบอลฉันหายแล้วเก็บแล้วตามมันตัวเก็บได้ไงอะนั่นอะ เห็นแล้วนี่มันโดนได้ไงอะ เออ เอา ไม่น่าไปอยู่ตรงกลางเลย ลูกบอลฉันหายอะมันไม่เห็น ลูกบอลฉันหาย ลูกบอลฉันล่องหนหรือเปล่าเนี่ย ลูกบอลฉันล่องหน ได้เท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบ ถ้าแบบถ้าแบบนี้ได้แบบตั้งแต่ อี พี ที่สามสิบเอ็ดจะไม่โมโหกว่านี้ หักไปก็แล้วเก็บมา กลายเป็นเจ็ดแสนค่ะทุกคนเจ็ดแสนละ เจ็ดแสน เจ็ดแสนเก้าพันนั่นแหละเจ็ดแสนเก้าพัน อันนี้เหมือนห้าสิบสี่เลยอะเหมือนห้าสี่เลย อันนี้เหมือนห้าสิบสี่เลยอะเหมือนห้าสี่ ได้เท่าไหร่ อุ้ยได้เท่าไหร่อะ แปดสิบเออไปเถอะไป มวยเอออุ้ย อีกวะน่ะ มวย ตี อันนี้ตีมอะไรอ่ะ ตีขนมหวานเหรอ แล้วทำไมอันนี้มันมาเขียนว่า จี บี เนี่ย จี บี เนี่ยทำไมเขียนว่า จี บี กล่องเหรอเป็นกล่อง จี บี กล่องโทรศัพท์หรือเปล่าหรือว่าเขียนว่า จี บี อ่ะ เอ้ยอยากกินขนมอ่ะเนี่ยไปตีมเนี่ยตรงที่เราเดินไปขนม เอ้ยมีรสมีรสมีรสแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต ขนาดชอบกินก็จะโอ๊ย เป็นอะไรมากไหมฮะ เอาแต่ฉีดเอาไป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 ฉันโมโห ตกตลอดเลยเนาะ ยังอีก อุ้ยไม่ได้ไม่มีตัวเศษแล้วเนี่ยตัวเศษฉันเหลือหนึ่งเดี๋ยวทำไงดี อุ้ย ยุงมายุงอย่ามากัดฉันได้ปะ หลายรอบละ อันนี้มันห้าสิบสี่เลยอ่ะ อันนี้ลูกบอลอะไรอ่ะเอามาเอ้ยลูกบอลสวยจังเลยอ่ะ เออ เอ้ยนี่ก็ดูสวยอ่ะเนี่ย โอ้ยนี่ก็ดูเป็นลูกอมทำไมสวยจังเลยอ่ะ ไอ้ตรงเส้นก็เป็นไม้แล้วอันนู้นอะไรสายไหมเหรอน่าจะเป็นสายไหมส่วนอันนู้นลูกอม อันนี้ตีมลูกอมอันนี้น่าจะเป็นธีมขนมหวานนั่นแหละน่าจะเป็นธีมขนมหวาน แต่ฉันไม่ชอบกินขนมหวานอ่ะ ฉันชอบกินแต่ขนมที่แบบว่า ฉันใช้ได้ดีเนาะโดยเฉพาะมาม่าฉันชอบกินมาม่ามากกว่า ไป โอ้ย ร้อยห้าสิบ ทำไมสามร้อยสิบสองได้ห้าร้อยเจ็ดสิบทำไมทำไมได้ร้อย ทำไมได้ร้อยสี่สิบ ห่างกันเป็นห่างกันเป็นสี่ร้อยสามสิบเลย ห่างกันเป็นสี่ร้อยสามสิบเลยเนาะ ได้เท่าไหร่ วิ แปดร้อยห้าสิบอีกแล้ว เอ้ยทำไมวันนี้มันงงจังเลยอ่ะอันนี้หมดละเก้าสิบเลยอ่ะ อี พี ที่สิบได้แหละ อี พี ที่สิบ เออ ฉันไม่ตกด้วยไป ถ้าเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสแต่มันยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอแล้วเทศกาลวันคริสต์มาสมันจะมาตอนไหนปกติน่าจะมาก่อนนั่นแหละ แล้วเทศกาลวันคริสต์มาส เก็บลูกเอาไม่เก็บเรา บอกให้เก็บมาเนาะ อันนี้พูดคำหยาบไม่ได้เลยเพราะว่าฉันบอกไปแล้วว่า อี พี ตั้งแต่ อี พี ที่สามสิบเอ็ดฉันจะไม่พูดคำหยาบละเพราะว่าการพูดคำหยาบเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำที่ฉันบอกไป อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ย อีกแล้วน่ะ เอ๊ะจริงๆซีซีมันสามารถข้ามได้นะโอ้ย อีกแล้วน่ะ พอโดนเสร็จอ้าวทำไมโดนอันเดียวเองอ่ะมันต้องดูหลายอันไม่ใช่หรอ อืบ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  ได้เห็นไหมลูกบอลไปตกหมดเลย แต่แล้วแค่นี้ไม่มาตกอ่ะโอ้ย จะตกอีกนานไหม โอ้ย ไม่มีตัวเศษแล้วเนี่ย ตกจนไม่มีตัวเศษเลยนะ ตัวเศษไม่เหลือเลย ไป ตัวเศษจะเหลือหนึ่ง โอ้โห ไปสามร้อยสิบห้าอุ้ย ยุงกัดฉันอีกแล้ว ฉันไม่อยู่หลังบ้านด้วยฉันอยู่ห้องฉันเนี่ยโอ้ยแปดสิบอีกแล้วอะ ไปแล้วห้าสิบหลายรอบก็เลยต้องไปแปดสิบบ้างแปดสิบ ไปสามร้อยสิบห้า ไอ้ยอันนี้ฉันชอบมันมาเป็นแถวมันมาเป็นแถว ไปลองดูซิลองดูซิลองดูซิ โอ้โหเป็นแถวเลยไป เออ โอเค เออ อุ้ย เอ้า อ๋อ ฉันลืมว่ามีอันนี้ไปด้วย เออ ฉันนึกว่าไปได้เลย มันมีอันนี้ไปด้วยอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันกลับมาเร็วเลยนะ ไปลองดูซิ วิว โอ้ ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ เวลามาทำไมมาช้าแต่เวลากลับทำไมกลับเร็วจัง ทำไมกลับเร็วจังเลยเวลากลับอ่ะ เวลาไปทำไมไปช้า กลับไปแบบวูดไปเลยอ่ะ เออ เฮ้ย โอ้โห บอกให้เข้ารูเล็ตเนาะ รูเล็ตเนี่ย เก็บ ได้สิบสองละ ตอนนี้ได้เท่าไหร่นะ ขอให้เยอะกว่าจากสามร้อยสามร้อยสิบสองเถอะ สามร้อยสิบสอง มันต้องเลยห้าร้อยเจ็ดสิบไปอะ แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจตังค์เถอะ ฉันสนใจแต่ของขวัญอย่างเดียว เพราะว่ามัน เพราะว่ารูเล็ตอะ ฉันเบื่อเข้าแล้ว ฉันไม่อยากเข้า จริงๆฉันไม่อยากเข้าแต่ว่าแก้วความคริสต์มาสอยู่ตรงนี้ก็เลยเข้ามา ห้าร้อยยี่สิบ โอ้ ต่ำกว่าอีก ต่ำกว่าด่าน ด่านสามร้อยสิบสองอีก สามร้อยสิบสองได้ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป อู้ย กี่คนอ่ะ เออ อุ๊ย ไป สามร้อยสิบหก อุ๊ย เลยครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ก่อนที่จะได้จบคลิปไป ได้อะไร โอ้ย เอ้ย แต่ว่าได้บัตรเหล็กดีกว่า บัตรเหล็ก ฉันอยากได้บัตรทองคำบ้างอ่ะ อยากก็ได้แปดร้อยห้าสิบอีกแล้ว มันทำไมได้แปดร้อยห้าสิบบ่อยจังเลยอ่ะเอ้ย เปโก้รันไป เปโก้รัน เปโก้วันนั่นแหละ เปโก้วัน เออ มันได้บ่อยจังเลยอ่ะ แต่คราวนี้ฉันได้บัตรทอง บัตร บัตรเหล็กด้วย ฉันไม่ได้บัตรทองคำ บัตรทองคำมันจะได้ตังค์เยอะนะ แต่บัตรทอง ทองแดงอ่ะก็ได้ตังค์เหมือนกัน มวย เออ ลงไป มวย อันนี้อะไรอ่ะ ตีมันสูงอะไรเนี่ย อันนี้ตี อันนี้ตีเหมือนกรุงเทพมหานครเลย มวย นี่มาตีอวกาศเลย ดาวอังคารนั่นแหละ ดาวอังคาร มวย มันน่าจะมีอันที่ฉันไม่ถึงนะ มวย เอาไปย้อนกลับทำไมเราบอกให้ไปต่อ จะไปย้อนกลับอีก เอาคิดขึ้นได้ไงอ่ะ มวย ไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้วาร์ปที่ไหนที่ฉัน ที่ฉันได้เข้ามาเนี่ย แล้วทำไมในเปโก้รันทำไมมัน ทำไมมันไม่เป็นอ่ะ อุ้ยฉันเหยียบตัวอะไรเนี่ย เออ มันเริ่มยากขึ้นแล้วนะ โมยอันนี้เหมือนตีไมค์ครับเลยตีไมค์ครับอะ ไอ้แบบนี้มันหลังยี่สิบเจ็ดเลยหลังยี่สิบเจ็ดสไตล์ติ๊กตอกอะ เออ โมยอันนี้ตีมอะไรมันเท่จังเลยอะทำไมตีมันเท่ๆอุ้ย ทุกคนดูป้ายนู้นน่ะมีคำว่า Going Ball ด้วย จะบอกนะว่าอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์อะ ไป อันนี้มันหลังหกสิบสองเลยอะหกสิบสองหกสองแล้วแหละ อืบอืบ ชนะ ได้หนึ่งพันบาทนะเห็นไหมบอกแล้ว เพราะว่านั้นจะเคยเล่นมาก่อนไงแต่ด่านยี่สิบอะฉันเข้าได้แค่อันเดียวเองถ้าใครอยากฟังไปฟังได้เลยนะใน TikTok อะ สามร้อยสิบหกไป แต่สามารถข้ามได้นะถ้าข้ามไม่ได้คือไม่ได้เลย อุ้ยได้ได้อุ้ย พวกเศษเหลือหนึ่งแล้วน่ะ ไปสามร้อยสิบเจ็ด มาได้เท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบอีกแล้ว ทำไมรอบนี้มันแปลกจังเลยทำไมรอบที่แล้วมัน ทุกคน ฟังกัน รอบที่แล้ว อี พี ที่แล้วหรือ อี พี ที่สามสิบเอ็ดเป็น อี พี เป็น อี พี ที่แล้ว ฉันได้ดวงชั่วจริงๆฉันได้ดวงชั่วของจริง แล้วนะแล้ว อี พี ที่สามสิบเอ็ดฉันโมโหเป็นตัวอย่างเลยโมโหทั้งคลิป ฉันโมโหทั้งคลิปเลยค่ะทุกคนเพราะได้เก้าสิบทั้งด่าน และได้เจ็ดสิบทั้งด่าน ฉันโมโหทั้งคลิปเลย ฉันโมโหทั้งคลิป ฉันโมโหทั้งคลิปของจริงตั้งแต่สามร้อยสิบสี่เป็นต้นไปจนถึง เอ้ยไม่ใช่ สามร้อย สามร้อยสี่เป็นต้นไปถึงสามร้อยสิบ ฉันนั่นแหละที่ฉันโมโห ส่วนทำไมวันนี้ได้ดูส่วนทำไม อี พี ที่สามสิบสองหรือ อี พี เนี่ยทำไมได้ดูดีจังเลย อี พี นี้แปลกมากทำไม อี พี ที่แล้วแย่มาก อี พี ที่แล้วนี่แย่มากเลยเนาะ ได้ดวงชั่วแต่ตอนเนี้ยได้ดวงดีแล้วก็ได้ของดี อือ ไป เอา ไอ้บอสมันวางทำไมเนี่ย คนไม่รู้เศษแล้วเนี่ย เอาจะไปติดซับอีก ไปตกซ้ำทำไม เมื่อกี้น่าจะไปตกแต่มันกระโดดเมื่อกี้อ่ะ เห็นอยู่ อย่าคิดว่าฉันใส่ตาผ้ามัวนะ ฉันเห็นชัดเจนเลยนะ ฉันเห็นชัดเจนเลย บาย อุ้ย ตู้โซฟาตลอดเลยเนาะ ไป ไม่เท่าไหร่ อือ ถ้าต้องเข้าทุกด่านเลยเพราะว่ารูเล็ตอ่ะมันมีมันเป็นธีมคริสต์มาสอ่ะ สามร้อยหกสิบบาททำไมได้เยอะจัง อันนี้มันด่านห้าสิบเอ็ดเลยอ่ะ หรือว่าด่านห้าสิบสองฉันจำไม่ได้ ไอ้ที่ด่านห้าสิบห้านี่หว่าจะจำได้อยู่เป็นด่านห้าสิบห้าเฮ้ยเดี๋ยวตกเอา ตกไปตั้งแต่นู่นเลยนะ ที่เกียจเดินมาด้วย โอ้ย เฉียดชิวอีกแล้ว ไม่ไปกับเฉียดชิวมากปะ หลายรอบแล้วเฉียดฉิวเนี่ย งงมากได้ไหมฮะ เอางงมากได้ไหม มันจะมาตกอีก เอาตกมาเฉียดฉิวด้วยเมื่อกี้ โอเค ฉันไม่โมโหแล้ว เพราะว่าตกมันงงมาแล้ว โอเคไป งงมาแล้วเมื่อกี้ ไม่โมโหแล้ว ไปสามร้อยสิบแปด ที่ฉิวเนี่ย ไอ้ตบการตบมันเฉียดฉิวเนี่ย หลายรอบละ หลายรอบแล้วนะ หลายรอบละ หลายพีละ ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่า อี พี แล้วน่ะ อี พี ยี่สิบกว่า อี พี แล้วยังไม่หยุดสักทีเลยเนาะ อี พี นี้ก็ยังไม่หยุด มันจะหยุดสักทีไหม ฮะ เมื่อไหร่จะหยุด เฉียดฉิวน่ะมาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าอย่างน้อย เราตกเป็นงูไปแล้ว ก็คือหายโมโหไปละ โอเคกดเลย อ้าว เอาโทรศัพท์คนกดไม่ได้อะ เอ้ย ฉันมีแก้ตัวอีกอย่างหนึ่ง ฉันมีเคล็ดลับอยู่ที่กดว่ากดได้ ปิดโทรศัพท์ปิดเครื่อง แต่ต้องสแกนใบหน้านะ ห้ามห้าม ห้ามใส่รหัสผ่านกับคนไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนรู้ แล้วเพื่อนก็แอบใส่รหัสผ่านตามของฉัน อ้าว ดวงดีปะเนี่ย เจ็ดพันหนึ่งร้อยอีกแล้ว สามร้อยสิบแปดไป ทำไมไม่เคยได้แปดร้อยห้าสิบเลย ได้แต่แปดร้อยห้า ทำไมไม่เคยได้แปดสิบเลย ได้แต่แปดร้อยห้าสิบกับเจ็ดพันเจ็ด เจ็ดพันหนึ่งร้อยอ่ะ อืม เออ กระโดด กระโดด ไป โอ้ย อีกแล้วน่ะ กระโดด กระโดดไป เฮ้ยเดี๋ยวตกสิ ตกอยู่นั่นแหละ อืบอืบอืบโอ้ย อีกแล้วน่ะ เอา จะมาตกซ้ำอีก ปลาอุ้ย โอ้โหลืมอีกแล้ว ลืมอีกแล้วว่าต้องเข้ารูเล็ต ฉันลืมตลอดเลยไป เอาเอา เออเกือบตกแล้วน่ะ เกือบตกแล้วเมื่อกี้เกือบตกแล้ว ดีแล้วที่ฉันพยายาม ดีแล้วที่ฉันใช้ความสามารถในการกระโดด ยุงกัดฉันตลอดเวลาเลยอ่ะเป็นอะไรบ้างปะ ได้ยี่สิบละกล่องเอ้ย อี พี ละ อี พี ละยี่สิบเหรอเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะอันนี้สามร้อยเท่าไหร่ อ้าวก็ได้อีกหนาหนึ่งสิ สามร้อยสิบแปดก็ต้องสามร้อยสิบเก้า สามร้อยสิบเก้า ก็เหลืออีกหนาหนึ่ง อีกด่านหนึ่งก็จะได้อีกสามก็จะกลายเป็นยี่สิบสามถ้าอีกสองก็เป็นยี่สิบสอง ได้เท่าไหร่ เฮ้ยคนอ้าว แปดสิบ เพราะว่าได้แปดร้อยห้าสิบหลายรอบแล้วก็เลยต้องได้แปดสิบบ้าง ทำไมสามร้อยสิบเก้ามันแหลกจังเลยอ่ะ โอ้ยเสียงก็ดัง ไป เอา อีกแล้วน่ะ ไป เออ อุ้ยเกือบตกแล้ว ไปเร็ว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 ก่อนที่มันจะมา มาพอดีเลยอะ ไป ปึ๊บกระโดดไปเข้ารูเล็ตเห็นไหมมันได้อีกหนาหนึ่ง ฉันว่าสามร้อยยี่สิบน่าจะได้เข้าวงวาร์ปนะ วงวาร์ปอะ ไม่ใช่สามร้อยยี่สิบเอ็ดหรอกเพราะว่าสามร้อยว่าสามร้อยสิบเก้าฉันเล่นไปมันโคตรแหลกอะ แต่แต่คือเครื่องนี้มันไม่ค่อยแหลกไม่ใช่หรอแล้วมันแหลกมาจากแล้วความแหลกมาจากไหนอะ เครื่องฉันไม่ค่อยแหลกนะ น่าจะไม่ใช่วงวาร์ปแล้วแหละ โอ้ย อีกคนอ่ะ <coughs> ปาชนะ อ้าวแต่มันก็ชนะฉันหมดแล้วเหรอ มันก็ชนะฉันหมดแล้วโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าฉันเล่นได้อยู่โอเคค่ะทุกคนก็เอาขอขอได้ก่อนค่อยจบคลิป ก่อนที่จะจบคลิปไปเรามาได้ดีกว่า โอ้ย แปดสิบอีกแล้ว น่าจะแปดสิบ โอเคค่ะทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเล่นเกม Going Ball อี พี ที่สามสิบสองในเคสหน้ามาเลยโจตื่นค่ะบ๊ายบาย เจอกัน อี พี ที่สามสิบสามนะคะ สามสามเนาะ บ๊ายบาย